คนที่โกงคุณไปจะได้รับกรรมอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ ขึ้นไพ่6ดาบนะคะ เขาจะได้รับเคราะห์กรรมอย่างหนัก และเขาจะต้องแก้ไขสิ่งที่เป็นความผิดของเขานะคะ เขาจะหาคนช่วยแล้วก็เหมือนกับนั่งอยู่บนเรือพายไปให้ถึงฝั่งด้วยความยากลำบาก แล้วก็ด้วยการใช้ความมานะพยายามอย่างสูงค่ะ เขาจะเหนื่อยนะคะ ไพ่3ดาบ เขาจะรู้สึกเจ็บใจเจ็บปวดในหัวใจนะคะ เหมือนมีหนามทิ่มแทง อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคประสาทความเครียดก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Tower ชีวิตของเขาเนี่ยจะพังทลายไม่เหลืออะไรเลยนะคะ ย่อยยับอับราชัย พ่ายแพ้ทุกอย่าง สูญเสียทั้งบ้าน ครอบครัวการเงินคนรัก ตำแหน่งหน้าที่การงานและชื่อเสียงไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วคุณรู้ว่าศัตรูของคุณกำลังได้รับกรรม ให้คุณอโหสิกรรมให้เขาไปนะคะ แล้วก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายไปสู่เขา ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ กดติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ